ปัญหาของบ้านของเมือง
อืมเป็นอัศวินม้าขาวขี่มาช่วยเนี่ย
อันนั้นคือทฤษฎีอัศวินม้าขาวขี่มาช่วย เอ่อ เราเชื่อว่าถ้าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงที่ถาวรอย่าไปหวังพึ่งอัศวินม้าขาวควรจะหวังพึ่งกองทัพม้าแกลบ
ค่ะ
เพราะคนจำนวนมากๆที่ไม่ต้องโดดเด่นมากนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดว่าเสอ้ายจะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม เราไม่ระบุตัว
นายกรัฐมนตรีไม่ได้ระบุตัว
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราระบุและระบุชัดเจนแล้วที่คนอื่นไม่ค่อยทำคือระบุว่านายกรัฐมนตรีหรือผู้นำรัฐบาลประชาชนจะต้องทำอะไรบ้างอันนี้เขียนไว้ชัดเจนในปฏิญญากองทัพกบนะครับมี
ค่ะ ค่ะ
ห้าหก ข้ออันนี้ก็เขียนไว้ จริงๆรายละเอียดก็มีมากกว่านี้เยอะนะครับเอกสารนี่ความจริงมันแค่สิบหกหน้าเท่านั้นแหละแต่ว่ามันมาจากเอกสารอื่นๆอีกเป็นปึกๆนะครับแล้วก็มีเอกสารซึ่งขยายความจากอันนี้ไปอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเอกสารเป็นรีมๆจากนักวิชาการหลายสิบคนนะครับในคุยกันหลายสิบครั้งนะครับในรอบเกือบสิบปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเราไปด้วยทฤษฎีนั้นเพราะฉะนั้นก็อยากอยากจะเรียนท่านเสื้อแดงบางบัวทองนะครับว่า เรา ไม่ได้เน้นตัวบุคคล
อืม
นะครับเราเน้นตัว ว่าจะต้องทำอะไรแล้วบุคคลเนี่ยผมว่าวันนี้อย่าไปติดยึดนะครับว่าจะต้องเป็นคนที่หน้าสลอนอยู่บนทีวี
ค่ะ ที่เห็นบ่อยๆ
คน ที่เห็นบ่อยๆคนดีๆเนี่ยมีอีกเยอะแล้ววันนี้ผมพูดได้เลยที่สิบสามสยามไทยมีคนที่จะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลประชาชนเนี่ยได้หลายคน
ค่ะ ค่ะ
พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนก่อนนักรบนะครับ
ค่ะ
พี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์อาจารย์ไพศาลก็เป็นนักคิด
อาจารย์ไพศาล ค่ะ
ผมว่าเป็นปราชญ์ของเมืองไทยผอ.
ผอสมบูรณ์อืม
สมบูรณ์ก็เป็นเป็นนักต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นนั้นผมก็อยากจะขอตอบสั้นๆอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
เราไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวบุคคล
หมายความว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเองด้วย
ว่าใคร สำหรับผมเนี่ยผม ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรรสนิยมทางการเมืองที่ออกมาต่อสู้ทุกวันนี้ <laughs> ก็ไม่ได้เพราะว่าสนุกสนานกับเรื่องการเมืองแต่เป็นเพราะว่ามันเหลืออด
ค่ะ
นะครับถ้าสมมุติว่าเอ่อ เอ่อเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องเอ่อความคิดว่าจะต้องเป็นมาบริหารอะไรเนี่ยมันมันไม่ใช่แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าผม
ค่ะ
เอ่อจะปล่อยวางเฉยๆเพราะว่า ผมต่อสู้มาถึงขนาดนี้แล้วผมอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้
ค่ะ อืมค่ะ
ใครก็ตามที่สามารถนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเหล่านี้ได้ผมสนับสนุนทุกท่านแหละครับ
ค่ะอาจารย์
นะครับ
อีกคำถามหนึ่งนะคะอาจารย์ก่อนที่จะหมดเวลาจะ
เออผมก็อย่างที่บอกครับเรื่องนี้ไม่ง่ายนักแต่ผมเชื่อว่าจะสำเร็จ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าจะสำเร็จเพราะว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับบ้านเมืองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท้ายสุดก็จะเข้าข้าง ความถูกต้อง จะเข้าข้างและช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าทาง สิบสาม สยามไทยนะครับแล้วก็รวมถึงสถาบันเล็กๆแบบสหัสวรรษเนี่ยเรากำลัง ทำในสิ่งที่ถูกต้องเสนอทางเลือกใหม่ให้กับสังคมไทยทางเลือกที่เป็นการปรองดองทางเลือกที่หลีกเลี่ยงสงครามกลางเมืองนะครับแล้วก็มาแก้ปัญหากันอย่างจริงจังนะครับอันนี้ครับก็ก็เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ยืนเหมือนเดิมครับคุณพัชชาระหว่างมาฆบูชากับวิสาขาบูชาผมเชื่อว่าน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับและผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอาจารย์ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย
ใช่ครับ
ทั้งชาตินะคะว่า
ใช่ครับ
จะอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในเร็ววันนี้ไหมเพราะว่าถ้ามองเห็นกันช้ารู้สึกกันช้าอาจจะไม่ทันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ อาจจะไม่ทันใช่ครับ ก็อย่างที่คุณพัชชาพูดผมว่าถูกต้องเลยก็คือว่าแท้จริงเนี่ยเราก็เป็นคนบอกว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ได้
ค่ะ
ดีเท่ากับประชาชน แล้วก็เมื่อกี้ท่านหนึ่งก็พูดมาก็ให้กำลังใจแล้วผมก็ใจชื้นขึ้นตั้งเยอะเขาบอกเออสองแสนคนดูมันก็เหมือนเยอะ แต่ถ้าเราพูดถึงคนหกสิบห้าล้านคน
ค่ะ
เราเราจะเอาคนสองแสนคนมาลงถนนไม่ได้หรือ
เท่านั้นเอง อืม
สองแสนเท่านั้นเองใช่ไหมครับนั่นนะครับ
ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะและดรวุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมเรานะคะและร่วมแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์ค่ะลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ